สวัสดีครับผม ก็มาดูหญ้ามันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นมูลโตสองนะครับ เขียวๆงามๆอ่ะตัวนี้เป็นเป็นเขานะครับ ที่ผมถมดินแล้วก็ติดมานำก็ปล่อยขึ้นเบิ้งครับ ออกห่วงละ กอใหญ่ นะตัวนี้เป็นหญ้านะครับ นะไปทางพูน ขอบพูนเป็นเนเปียครับตัวนั้นเป็นเนเปีย อ่ะอันนี้ก็เป็นเนเปียครับ ตัวนี้เป็นมูลโตที่เป็นกอกอ ก็สำหรับเลี้ยงงัวนะครับ อ่ะโปรตีนเพิ่นสูง <laughs> แต่ว่าราคาก็แพงครับ ผมซื้อมาแบบเป็นเม็ด อ่ะงัวเอิญแล้วครับ ลักษณะต้นนะครับก็มาเบิ้งอ่ะไกลๆนิดนึงครับ มีขนครับ มีขนด้วย ครับมีขนชัดเจน